สวัสดีครับเจ้ายีราฟ อร่อยไหมครับ โอ้โห เอานี่อีกตัวหนึ่งโอ้ยนี่สูงมากเลยทุกคนว้าย เว้ยพี่เสือ เป็นยังไงบ้างเล่า โอ้โหทำไมกินอะไรถึงสูงขนาดนี้กินต้นไม้เข้าไปเหรอ พี่เสือถามเขาสิ
คิดทำไมเข้าไปเหรอ
<laughs> ดูดิครับโอ้โห อ้าวแล้วเขาก็กินใบไม้กิ่งไม้เนาะที่วางอยู่ข้างบนนะครับ อ้าวตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วันเดอร์แลนด์นะครับทุกคน
บนรถอยู่เลย
ฮะอยู่เลยนะ
อยู่บนรถ
อยู่บนรถอยู่บนรถเราจะไปต่อกันที่สวนสัตว์ใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเคงั้นเราไปดูกันนะครับว่าสวนสัตว์ที่วันเดอร์แลนด์เนี่ยมีอะไรบ้างแต่บรรยากาศที่วันเดอร์แลนด์นี่
มีภูเขาด้วย
โอ้โห มีภูเขา แล้วก็ท้องฟ้าแจ่มใสมากวันนี้แดดจ้าเลยนะครับทุกคน เอาแล้วนี่มีม้าด้วยเป็นไงเราเข้าเขตสวนสัตว์แล้วนะครับ นี่ โอ้โห นี่เป็นไงอันดับแรกม้ามาต้อนรับเราก่อนเลยนะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับพี่เสือว่ามีอะไรกันบ้างครับ เอ้าพี่เสือเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
สวนสัตว์แล้ว เราเจอม้าเราเจอหมู
เดี๋ยวเราอยู่ที่วันเดอร์แลนด์ใช่ไหม อ้าวที่วันเดอร์แลนด์แต่ว่าอยู่ในโซนสวนสัตว์นะครับทุกคน
โอ้ โหหมูยักษ์
โอ้ยตอนนี้มันมีทั้งหมูยักษ์หมูแคะผสมปนเปกันไปหมดเลยนะครับอ้าวพี่เสือเดินไปดูซิว่าตรงนี้มีอะไรบ้างนี่นะครับนี่หมูน่ารักมาก นี่อุดอุดเลยนี่อุดอุดเลยอ้าว ไหนครับลูกด้านนี้มีอะไรเนี่ยด้านนี้มีอะไร ด้านนี้เป็นคุณม้านะคุณม้าเฮ้ยไม่ใช่ม้า
ลา ลาหูยาว
คุณลาหูยาวเออคุณลาหูยาวนี่เอง
ตาเขาเป็นอะไรอ่ะ
ไหนลูก เขาอะมองพี่เสืออยู่ไงนี่ไงสวัสดีนะคุณลาโอ้ยคุณลาหิวแน่ๆเลยอะอ้าว เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาดูนะเดินดูกันก่อนนี่นะครับโซนของสวนสัตว์ของเขาเนี่ย มีหมาตัวใหญ่ด้วยพี่เสือ โอ้ หมาตัวยักษ์ สวัสดีครับคุณหมาครับ ว้าย
ไหมม้ากระดิกจมูก
หมากระดิกจมูกด้วยอ่ะโอ้โหนี่นะครับคุณหมา อ่าไหนมีหมาตัวนู้นอีกไหม โอ้มีหมาสองตัวมีหมาสองตัวไหน โอ้โหนี่นะครับสวัสดีครับคุณหมาคุณหมานี่ผมม้าเลยนะเหมือนพี่เสือเลยไหม เฮ้ย ผมม้าเหมือนพี่เสือเลยอะ ไหนแล้วเอ้ยมันจะตรงนี้ดิมีนี่อีกนะลูก มี ไม่ได้มีแค่ม้าธรรมดานะ นี่ม้าแคระสวัสดีครับคุณม้าแคระ โอ้ยแล้วก็มีข้างในมีอะไรนะเราเรียกว่าอัปปาก้าใช่ไหม โอ้โหอัปปาก้า ดูซี่ดูซี่เอาแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีอะไรต่อนะครับ อุ้ยพี่เสือตอนนี้มีอัลปาก้าสองตัวมายืนอยู่ใกล้ๆเราด้วยนะ แต่ว่าเราต้องระวังเขาทำอะไรนะ
ทำอะไร
พ่นน้ำลายใส่ใช่ไหมลูกอ้าวเนี่ยแล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็นพี่ม้านะ พี่ม้าแคระของเรานะครับตรงนี้นะครับนี่พี่ม้าแคระเราอยู่ตรงนี้นะ อ้าวก็นี่บริเวณสวนสัตว์นะครับจะมีข้างในอีกนะข้างในนี่ก็จะมีอัลปาก้าอยู่ข้างในเนาะแล้วก็มีกรงม้า
สิงโตกันก่อน
แล้วด้านนู้นมีแพะนะครับทุกคน
โอ้โห
โอ้ย <laughs> อะไรอ่ะ เขาโผล่หน้าออกมาหาพี่เสือไง เออ
ไม่เขาวิ่ง
คุณม้าคุณม้าคุณม้าโอเคนะครับอ่าเดี๋ยวดูนี่พี่เสือจะไปหาตัวอื่นละนะครับไปครับ
โชว์ โชว์วิ่ง หนูจะลองให้เขาโชว์วิ่งค่ะ
โอ้ต่อไปพี่เสือกำลังจะเดินไปไหน ไปที่กรงสิงโตใช่ไหมทางเดินไปตรงนู้น <laughs> ไม่ใช่ดิไปถ้างั้นเดินมาแล้วเอาไป โอ้ยอ่านี่นะครับกำลังจะเดินไปที่กรงสิงโต โอ้โห พี่เสือใครเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ย โอ้ใครเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ยล้นทะลักหมดแล้วมั้ง นี่ อ้าวนี่เฮ้ยกรงสิงโตจริงด้วยอ่ะ เฮ้ย แล้วเราเข้าไปดูเขาได้ไหมเนี่ย โอ้เขามีอะไรนะเขามีช่องทางลงให้ด้วยนะ นี่นะครับทุกคนสิงโตเดี๋ยวพ่อพามาดูตรงนี้ก่อน นี่นะครับ สิงโตเขาอยู่แบบนี้เลยนะห้ามเอามือเข้าไปเด็ดขาด โอ้โห อ่าแล้วเขาก็มีทางลงไว้ให้เราด้วยนะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นทางลงนะทุกคน เราก็จะได้ไปโผล่ข้างในนู้นเห็นไหมมันมีโดมอยู่ตรงกลางนะครับ อ่างั้นเดี๋ยวเราลองลงไปดูกันนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ หุยตอนนี้เรามาถึงทางลงไปดูสิงโตแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปโผล่ตรงโดมนู้นกันนะนี่ตรงโดมนี้นะครับอ้าวพี่เสือพร้อมไหม
เอาแล้ว
อ่ามานี่มา ไปพร้อมกันไปพร้อมกัน เฮ้ยเอาเอาเอาเดี๋ยวเราจะเดินกันเข้าไปแล้วนะครับ เอามามามาเฮ้ย โหตอนลงเนี่ยมันเป็นบันไดนะ
พี่แต่ระวังด้วยนะ
ระวังด้วยนะระวังด้วยนะ ปื๊ดเฮ้ย เฮ้ย โหมันกว้างอยู่นะมันไม่ใช่ไม่กว้างนะเนี่ย
พี่เสือเข้าถ้ำ
เข้าเข้าถ้ำไปแล้ว
ตึ๊บตื่น
เอาแล้วเอาแล้ว โหออกมาจะเจออะไรกันนะ ตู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  ตูตูเฮ้ย เอาแล้วครับเราออกมาที่โดมแล้วนะ โห พี่เสือ
อยู่อยู่อยู่
โดมนี้มีอะไรอ่ะ
ไม่มี
เฮ้ยนี่พอจะให้ดูตอนเนี้ยสิงโตมันอยู่ตรงนี้แล้วนะทุกคนมันนอนอยู่ เห็นไหมเราเห็นสิงโตสีขาวด้วยพี่เสือพี่เสือเป็นไงมองไม่เห็นนะดิโอ้ นี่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 เอาเดี๋ยวพาพี่เสือดูก่อนนะครับทุกคนอยู่นี่นะครับอ่า พี่เสือครับ
พี่เสือไปล้มมา
รอ <laughs> ไม่เป็นไร ไปเราไปดูดิคุณคุณนกยุง โอ้โห นี่นะครับคุณนกยุงอยู่ตรงนี้นะพี่เสือทางนี้ทางนี้ เฮ้ยเงียบเงียบเงียบเราต้องเงียบ ค่อยๆไปค่อยๆไป อ่าค่อยๆค่อยๆเบาเบาเบา นี่นะครับทุกคน คุณนกยุงอยู่ตรงนี้นะเราต้องเสียงเบาๆเลยนะ สวัสดีคุณนกยุง นี่นะครับ โหคุณนกยุงอยู่นี่ตัวเดียวเลยอ่ะ เอาเขาเดินไปแล้วเขาเดินไปแล้วเขาเดินไปแล้ว เฮ้ย โอเคโอเคไปเราไม่รบกวนคุณนกยุงดีกว่านะครับบ๊ายบายคุณนกยุง โอเคครับ พี่เสือพี่เสือขึ้นมาอยู่ชั้นบนนะครับของ วันเดอร์แลนด์เรากำลังจะโอ้ยเดินผ่านมาก็จะไปเจอห่านดำอยู่ข้างล่างนะ แล้วพี่เสือกำลังจะเดินไปดูอะไรโอ้โห เขามีทางป้องกันเอาไว้แล้วเราจะไปเดินไปดูสิงโตในกรงใหญ่กันนะครับทุกคน นี่นะครับโอ้โห
ฉันก็จะหักก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเราจะน่ากลัวมากเลยนะลูก มันจะน่ากลัวไหมเนี่ย โหแต่พี่เสือนี่เดินเก่งมากเลยนะ นี่ครับ เรามาแล้ว โอ้ย นี่ เจ้าสิงโตนอนอยู่ตรงนี้โอ้โห
ขาว
เป็นสิงโตขาวใช่ไหม โอ้โห ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดมันแตกทำไงเนี่ยลูก ฮะ
ตกไปเป็นอาหาร
อาหารสิงโตเลยนะลูก โอ้โห
ถึงตกไปอ่ะ
ไหนไหนนี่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 เราก็มาดูสิงโตตรงนี้แหละเห็นไหมครับ
ลาลงลาลา
สิงโตเต็มเลยอะดูดิ เนี่ย หนึ่งตัวนอนหลับ แต่อ้าไม่อ้าปากหวอนะ โอ้โห แล้วก็บรรยากาศนะครับในกรงสิงโตโอ้โหใหญ่อะใหญ่เลยนะทุกคน มีสนามหญ้านะครับมีของเล่นให้สิงโตนะอ่าโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับพี่เสือจะเดินไปทางไหนต่อนะครับ เฮ้ยสิงโตขยับ อ้าวพี่เสือเรากำลังจะไปที่
ยีราฟเนี่ย
ยีราฟนะนี่นะครับเราดูป้ายก่อนเดี๋ยวหลงโอเคยีราฟป้ายเหลืองๆนะ
ให้ตรงไป
ไปไปไปเขาให้เดินตรงไปทางนี้เลยแล้วเราก็จะเห็นยีราฟ เฮ้ยเราเห็นยีราฟแล้วลูก
อันนี้เป็นอะไร
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปถึงยีราฟแล้วเราก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับไปครับ ไอพี่เสือ เรามาเจอยีราฟกันแล้วนะครับ ไปเดินขึ้นไปดูสิ
เขาให้อาหารเขาแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวเขาให้อาหารจนอิ่มหมดแล้วมั้ง นี่แล้วเราก็เจอนกกระจอกเทศลอยอยู่ตรงนี้ด้วยนะ อ่า ไปดูสิ โอ้โห เจ้ายีราฟสองตัว เขาเดินมาหาพี่เสือแล้ว เฮ้ยพี่เสือทำไมเขาสูงจังเลยอ่ะ สวัสดียีราฟ สวัสดีพี่ยีราฟ โอ้โห พี่พี่เสือ ตัวพี่เสือเท่าหัวเขาเองนะลูก วาย สวัสดีครับยีราฟครับ สวัสดีครับเจ้ายีราฟ อร่อยไหมครับ โอ้โห เอานี่อีกตัวหนึ่งโอ้ยนี่สูงมากเลยทุกคน วาย เว้ย พี่เสือ เป็นยังไงบ้างเล่า โอ้โห ทำไมกินอะไรถึงสูงขนาดนี้ กินต้นไม้เข้าไปเหรอ พี่เสือถามเขาสิ
คิดทำไมเข้าไปเหรอ
<laughs> ดูดิครับ โอ้โห อ้าว แล้วเขาก็กินใบไม้กิ่งไม้เนาะ ที่วางอยู่ข้างบนนะครับ นี่แล้วก็มีลูกยีราฟด้วยนะพี่เสือ ไหนไปแอบดูยุลูกยีราฟหน่อย อ่า นี่ลูกยีราฟอยู่ข้างหลังเห็นเปล่า นู่นตัวน้อยๆนู่นอยู่ตรงนู้นนู่น อ่า ลูกยีราฟนะครับ ที่นี่ใกล้ชิดมากเลยพี่เสือดูดิ ยีราฟตัวพ่อยีราฟตัวแม่นี่โห เนี่ยเราอยู่ใกล้เขามากเลยนะ แล้วเขาก็กินอาหารของเขานะ ไม่สนใจเราเลยไว้ ตกใจ เฮ้ยดูดิ แหม ยีราฟคอยาวนะทุกคน คอยาวมากๆเลยเว้ย
อะไรอ่ะ
เขากำลังดึงกิ่งไม้ไง โอ้ โห อร่อยไหมครับบอม ท่าทางจะอร่อยเนาะ โอเค
ว้าว
ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นต่อครับ สวัสดีนะเจ้ายีราฟ เราเจอกันอีกทีนะครับ พี่เสือ ตัวอะไรครับเนี่ย เฮ้ยฟลามิงโก้ตัวสีชมพู โอ้โห จริงจังเลยอันนี้ชมพูจริงจังเลยนะครับ ด้านข้างก็จะมีไก่ซิลกี้นะ มีเป็ดนะครับ อยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็บรรยากาศโล่งๆนะครับ อ่า โอเค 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 ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะมีสรรพสัตว์อะไรอีกนะครับ ในสวนสัตว์แห่งนี้นะครับ ไปกันครับ โอ้พี่เสือเดินลงมาเจออะไรครับเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรมันแอบซ่อนอยู่ตรงนี้ นกกระจอกเทศนั่นเองวาย โอเคครับ
ยาตัวพ่อเข้ามาแล้ว
อ๋อมียีราฟตัวนู้นอยู่ตรงนู้นด้วยเนาะ โอเคครับลูก อ่า เป็นยังไงครับวันนี้ไปเจออะไรมาบ้างเนี่ย สวนสัตว์
ทุก ทุกอย่างเลย
สิงโต ใช่ไหมนกกระจอกเทศยีราฟใช่ไหมครับ อ้าว งั้นวันนี้เอาไว้เท่านี้ไหม
เอาไว้เท่านี้แหละแต่หนูจะไปเล่นของเล่น
โอเค
dinosaur แล้ว
เอาแล้วยังไงครับ เฮ้ยก็อาปากอยู่ตรงนี้ เอาดังนั้นเอาไว้เท่านี้เนาะสำหรับสวนสัตว์ที่วันเดอร์แลนด์นะครับ อย่าลืมอะไรนะครับลูก
กด subscribe กดติดตามให้เสือเข้าป่าด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ เฮ้ย
เว้ย ย